สวัสดีครับวันนี้ไปดูเลื่อยกระทิงดำกันบ้างครับวันนี้ก็จะมาให้ดูแบบครบๆกันเลยนะครับทั้งรุ่น 5200 รุ่น 5800 แล้วก็รุ่น 6000 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันก่อนครับ ตัวแรกครับเป็นรุ่น 5200 ครับเป็นสีส้มครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสองสีก็มีสีดำกับสีส้มแบบนี้ครับ ต่อไปเป็นรุ่น 5800 นะครับ ก็จะมีเป็นสีตัวแบบนี้นะครับสีรุ่นสีแบบนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นสีแดงนะครับสีแดงเทา แล้วก็สีดำด้ามแดงครับ แล้วก็สีดำด้ามเขียวนะครับแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ราคา 2,800 บาทนะครับรุ่น 5800 รุ่น 5200 ราคา 2,690 บาทนะครับ ต่อไปเป็นรุ่น 6000 นะครับจะมีสองสีครับเป็นสีดำกับสีเขียวแบบนี้นะครับราคา 3,290 บาทนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครนะครับที่สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 062-314-8570 นะครับ ก็จะมี หลายรุ่นหลายสีให้ลูกค้าเลือกแบบนี้เลยนะครับของกระทิงดำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ